สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง ไอ Style นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำอะไรนะคะ นี่เลย เราจะพามาเปลี่ยนฝาชักโครกใหม่นะคะ อันเก่านะคะมันไม่สวยนะคะ เราจะเปลี่ยนออกใหม่นะคะ ก่อนอื่นนะคะที่จะไปชมคลิปนะคะ การเปลี่ยน ฝาชักโครกใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่อง ไอ Style ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการกันเลยนะคะว่ามีวิธีการเปลี่ยนกันยังไงนะคะ คือเปลี่ยนง่ายมากนะคะสำหรับผู้หญิงก็เปลี่ยนได้ผู้ชายก็เปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะคะ ว่าเปลี่ยนกันยังไงค่ะ นี่นะคะจะเป็นฝาที่เราจะเปลี่ยนเป็นแบบฝากลมนะคะนี่ค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะเราจะเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะเปลี่ยนกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราอยู่ที่ในห้องน้ำแล้วนะคะ นี่นะคะ ฝาเก่าไม่สวยนะคะ นี่นะคะ ฝาเก่าไม่สวยเราจะเปลี่ยนฝาอันเก่าออกนะคะแล้ว เอาตัวนี้มาใส่แทนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ นี่นะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ข้างในจะเป็นน็อตแบบนี้นะคะ มองเห็นไหมคะนี่นะ จะมีน็อตนะคะ เราหมุนน็อตตัวนี้ออกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนน็อตออกนะคะ มันจะหมุนยากนิดนึงนะคะนี่นะ เราหมุนน็อตออกเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราหมุนน็อตออก นี่นะคะ มองเห็นไหมคะ นี่เลย ก็หมุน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 ออกทั้งสองข้างเลยนะคะ มันจะมีน็อตสองข้างนะคะ นี่นะ ถ้าเราไม่หมุนออกนะคะ มันจะ ยกฝาขึ้นไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ออกแล้ว เดี๋ยวเรามาฝั่ง ฝั่งทางนี้นะคะ นี่ ทางนี้เราก็หมุนออกเหมือนเดิมค่ะ แต่ฝั่งนี้จะออกยากหน่อยนะคะ นี่นะ หมุนออกเลยค่ะ หมุนออก หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันหลุดนะคะ ถ้าน็อตไม่หลุด เราก็จะเอาฝาออกไม่ได้นะคะ นี่เลยค่ะ มันจะสกปรกนิดนึงนะคะ ออกแล้ว นี่นะคะ น็อตเราก็ออกแล้วนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปเราจะยกฝาขึ้นนะ นี่นะคะ พอเรา เอาน็อตทั้งสองข้างออกแล้วนะคะ เรายกฝาขึ้นเลยค่ะ ง่ายมาก นี่นะคะ ก็จะออกมาทั้งพวงเลย นี่นะคะ แล้วก็วางไว้ นี่นะคะ เป็นอันใหม่ที่เราจะ ใช้เปลี่ยนนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ไปค่ะ นี่นะคะ เป็นน็อตตัวยึดสองตัวนี่นะคะ ที่เขาให้มานี่นะ แล้วก็จะมีฝามาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนนะคะ ว่าเขาประกอบมาให้เราหรือยัง เดี๋ยวแกะแป๊บนึงนะคะ แกะออกเลยค่ะ อันนี้ก็มีวิธีการประกอบนะคะ ใครที่ประกอบยังไม่เป็นเราก็ดู ในใบนี้ก็ได้นะคะ เขามีวิธีประกอบให้นะคะ นี่นะ แกะออกเลยค่ะ นี่เลย นี่นะคะ แกะออกก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะ นี่นะคะน็อตที่เขาให้มานะคะ เราแกะเลยนะคะ มันก็จะมีน็อตเขาจะแถมน็อตตัวยึดสองตัวนี้มาให้นะคะ มันจะมีน็อตตัวยึดสองตัวนี้นะเขาแถมมาให้ นะคะ แกะเลยค่ะ นี่เลยนะคะ มีน็อตสองตัวสำหรับยึดตัวนี้มาให้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะใส่ดูนะคะ นี่นะคะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ มันมีรูอยู่ตรงนี้นะ สังเกตรูนะคะ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราสอดเข้าไปเลย นี่สอดแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ดันเข้าไปเลยค่ะ เนี่ย มันจะมีนี่ให้ดันเข้าไปเลยนะคะ นี่นะ ใส่ฝั่งนี้ก็ได้นะคะ นี่นะ ติดนะคะ นี่มันก็จะติดตรงนี้นะคะ พอติดแล้วใช่ไหมคะ นี่จะมีน็อตที่เขาแถมมาให้ แต่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งก่อนนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นที่ไขเหมือนที่เราแกะออกเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เหมือนที่เราขันน็อตสองตัวออกเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกันนี่นะคะ ที่เขาแถมมาให้ อันนี้เป็นแหวนรองนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่เลยนะคะ นี่นะคะ ยกมาเลย ยกแล้วก็พาดนะคะ อันนี้นะคะ ใส่ลงไปในน็อตเลยนะคะ พอใส่ปุ๊บ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอานี่เลย แหวนรองกับน็อตที่เขาให้ นี่นะคะ ลูกยางนะคะ ถ้าเราใส่ไปเลยมันจะหลุดนะคะ เราเอามาลองไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะ ลองใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าไม่มี ขอโทษนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดหรืออะไรนะคะ ไม่มีคนถือกล้องให้นะคะ ต้องถือเอง นี่นะคะ มันก็จะใส่ไว้แบบนี้ เราก็ยกไปใส่ในน็อตที่เราหมุนออกตั้งแต่รอบแรกเลยนะ นี่นะคะ เราก็จะใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ เอาน็อตที่เขาแถมมาให้นะคะ ที่เขาแถมมาให้สองตัวไข หมุนเข้าไปเลยค่ะ หมุนให้แน่นนะคะ นี่นะคะ ก็หมุนหมุนหมุนเข้าไปเลย เราจะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ นี่นะ หมุนจนแน่นเลยนะคะ นี่ ถ้าถ้ามันแน่นนะคะ ฝาเราก็จะไม่โยกนะคะ นี่คือแน่นแล้ว เราจะมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนฝั่งนู้นนะคะ เราจะใส่แหวนรองลงไปนะคะ นี่นะ ใส่แหวนแล้วก็ตามด้วยน็อตของเรานะคะ น็อตแล้วก็ไขเหมือนเดิมนะคะ นี่นะ ไขไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ไขให้แน่นๆเลยนะคะ นี่ หมุนให้มันแน่นๆเลยนะคะ ถ้าไม่แน่นฝาชักโครกเราก็จะเลื่อนได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ พอเราหมุนให้แน่นแล้วเราเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คนะคะ ว่าฝาชักโครกเรามันแน่นหรือเปล่านะคะ นี่ได้แบบนี้ หมุนน็อตพอหมุนน็อตเข้าสองตัวแล้วนะคะ พอมันแน่นดีเราก็จะมาเช็คฝาเรานะคะ นี่นะคะก็คือได้แล้วแค่นี้ได้แล้วนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ง่ายมากค่ะสำหรับเปลี่ยนฝาชักโครกนะคะ ใครที่อยากลองเอาไปทำดูลองลองถ้าสมมติว่าเราลองแล้วทำไม่ได้เราดูที่ใบคู่มือนะคะ มีใบคู่มือให้เรานะคะ นี่นะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะ วิธีการเปลี่ยนฝาชักโครกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่อง ไอ Style ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ